ความถูก
ครับวันนี้มาดูการแยกหน่อนะครับของ แดงอินโดนะครับของฟาร์มเรานะครับของพืชเขียวสดนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 17 นะครับ เดือนตุลาคม 2564 นะครับฟาร์มพืชเขียวสดได้ แยกหน่อนะครับ แยกหน่อของแดงอินโดนะครับของฟาร์มเรานะครับในวันนี้นะครับ โดยมีน้องเบิร์ตนะครับให้การ แยกนะครับออกมานะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 13 นะครับให้กับการติดตามชมนะครับ ให้กับทางลูกค้าของทางพืชเขียวสดนะครับของเรานะครับแดงอินโดของฟาร์มเราก็มีประมาณ หลายแม่นะครับที่ตั้งต้นแล้วก็จะมีฟลอริดานะครับแล้วก็บอนนะครับ กระดาษด่างและบอนต่างๆนะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากฟาร์มน้องแจ็คนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่า เราจะ แยกยังไงนะครับ <coughs> เริ่มแยกหน่อแล้วนะครับ เริ่มแยกหน่อแล้วนะครับ จะมีหน่อเพิ่มไหมนะครับ ตาหน่อมีเพิ่มไหม นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆดูนะครับ หลังจาก EP ที่ 12/3 นะครับ ก็มีน้องเคนนะครับภูมินะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ ต้นแม่ต้นนี้มานะครับ เพื่อจะให้มาตั้งแม่ที่ฟาร์มพืชเขียวสดจังหวัดพะเยาเรานะครับ
ตาเลย
มีไหมฮะ
ค้างค้าง
มีตาด้วยนะครับ ตาหน่อมาแล้วนะครับ
ตายละ
<laughs> มีตาหน่อมาอีกหนึ่งตานะครับ
เออ
ค่อยๆค่อยๆนะครับ โอ้มีตาหน่อมาหนึ่งตา โอ้แสดงว่าให้ลูก ดกนะครับ ให้ลูกดก <laughs> ตาหน่อออกมาแล้วนะครับ มีตาหน่อด้วยนะครับ
มันน้อยละมันจะช้ำ
เดี๋ยวเราจะได้ตาหน่อมาเพิ่มเป็นสมาชิกของฟาร์มเราอีก หลากหลายต้นนะครับ วันนี้น้องเบิร์ตให้มาให้การ ชำแหละนะครับ มาแล้วมีตาหน่อมาหนึ่งตาแล้วนะครับ อีกไม่นานก็คงจะขึ้นมานะฮะตาหน่อตรงนี้นะฮะ รากก็เยอะนะครับ ชำไว้หลายเดือนครับ2 เดือนกว่านะฮะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นต้นของน้องเคนภูมินะครับ ที่ให้การสนับสนุนมาไว้ที่ฟาร์มของเรานะครับ ดูนะครับ มีตาหน่อด้วยนะฮะ เริ่มแตกหน่อแล้ว อีกไม่นานก็ออกมาอีกหลายๆหน่อนะครับ ให้กับฟาร์มเรานะครับ ค่อยๆนะครับ เราต้องใช้ความละเอียดนะครับ ตอนนี้มีรากเยอะมากนะครับรากเยอะมาก ครับหน่อประมาณนี้นะครับที่จะส่งให้ลูกค้านะครับในราคา 33,000 บาทนะครับ เจอตาโชคดีเจอตาหนึ่งหน่อนะครับหนึ่งตานะครับพร้อมที่จะ ออกให้กับทางฟาร์มเราอีกนะครับ ครับกล้วยแดงอินโดนะครับ วันนี้นะครับ ต้อง ใช้ความละเอียดนะครับ <laughs> เพราะราก เยอะมากนะครับ
เตรียมปาด
ครับมาแล้วเตรียมนะครับเตรียม ชำแหละนะครับ คัตเตอร์โอเคครับ นะครับคัตเตอร์เตรียมนะครับ เตรียมจิ้มออกแล้วนะครับ หน่อแรกของฟาร์มพืชเขียวสดนะครับได้ทำการ จิ้มออกนะครับจากต้นแม่นะครับ แล้วก็จะมี นะครับแล้วก็จะมีหลายๆต้นนะครับต่อมานะครับตรงนี้ก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ให้ลูกค้ามั่นใจได้นะครับวันนี้วันที่17นะครับ17 ตุลาคม 2564 นะครับ EP ที่ 13 นะครับ ชมการ แยกหน่อของแดงอินโดของฟาร์มพืชเขียวสดเรานะครับโดยน้องเบิร์ตนะครับ และผู้รอบรู้นะครับน้องแจ็คนะครับให้การแนะนำนะครับวันนี้นะครับ นะครับ โอเคความสวยงามของแดงอินโดนะครับจะออกมาแล้ว นะครับ โอ้ใช้ความ ประนีประนอมนะครับประณีตมากนะครับ ที่จะแยกหน่อออกมาได้อย่างนี้นะครับ มีตาเล็กขาวๆออกมาแล้วหนึ่งตานะครับติดหน่อนะฮะ คิดว่าคงมีอีกหลายตานะครับที่ ติดหน่อแม่ตรงนี้มาเยอะนะครับให้แม่ให้ลูกดกนะครับ
โอ้
โอ้ยเอามาหรือยังครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยดูหน่อยเลยลากเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโอเคครับติดมาละ ลากติดมาด้วยครับไม่เป็นไรครับโอ้ครับ ครับไม่เป็นไรครับมีรากมาด้วยนะครับ
เอาหางตัวนี้ไว้
มีรากมาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ
ค่อยดึงค่อยดึง
โอเค
เอาอันนี้ออกใส่นี่กัน
อะไรนะ
เอาดินมาใส่ดินมาใส่
ดิน
ได้
ได้ไหมฮะได้เนาะโอเคโอเค
ได้
โอเคครับ โอเคออกมาแล้วมีรากด้วย มีรากด้วยโอเค
สดไหน
ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับตรงนี้นะครับของมือใหม่นี่ลำบากนะครับ
นี่นะ
มือใหม่ลำบากนิดนึงแต่นี่มือเก่าละครับใช้ได้แล้ว รากด้วย มาทั้งรากเลยโอ้โหครับสองรากมาแล้ว <laughs> แช่รากไว้ก่อนไหมฮะ
ใช่ละ
แช่รากไว้ก่อนนะครับ แช่รากไว้ก่อนครับยัง เดี๋ยวกำลังชำนี่อยู่บันทึก EP 13อยู่เดี๋ยวก่อน
มีตีรุดออกมา
โอ้โหอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเงาหัวมัน
หัวเงาอ่ะใส่ไว้นั่นนะ
บันนี้อาจจะออก
ตาใช่ไหม
แม่นตาโนมัน
ตาหน่ออีกตาหนึ่งนะครับ เรามีโอ
นี่เห็นตา
มีตาใช่ไหมโอ้
แต่โดนมีดไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เห็น <laughs> อยู่ใต้ดิน
ตาอยู่ในดินนะฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ออกใหม่นะฮะ ตรงนี้เราแสดงว่าให้ลูก ดกนะเนี่ย ตอนนี้ให้ลูกดกนะฮะ ตามันนะ
ตัวนี้ก็มีโอกาส ที่จะออกหน่อ
ที่ออกหน่อ นะครับ เดี๋ยวชำตาไว้อีกต้นหนึ่งครับเผื่อมันออกหน่อมาแล้วก็จะได้เป็น ฟาร์มเรานะครับ มีตามันใช่ไหมครับตรงนั้น
หัวมัน
หัวมันอ๋อ แยกออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องมาติดตามผลต่อไปนะครับว่าเราจะได้มาอีกกี่หน่อนะครับตอนนี้ หน่อเล็กก็มาแล้วอีกหน่อหนึ่งนะครับต่อตามมานี่อีก ตาหน่อมาด้วยนะฮะ อีกสัก2 อาทิตย์ก็คงจะพ้นดินมาฮะ นี่ใช่ตาไหมครับนี่
นี่
เป็นหน่อ เป็นอะไรมันลากมันไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ เป็นตาตาเดียว ครับนะครับ เราได้มาแล้วนะครับหนึ่งหน่อนะครับ หนึ่งหน่อหนึ่งหน่อนะครับ เดี๋ยวเราเอาตานี่
แม่นแม่นเป็นนี่
ใช่ไหมตาไหม
แม่นแม่น
นั่นใช่ไหมสองตาแล้ว สองตาแล้วครับ เราได้อีกสองหน่อนะครับลูกค้า สงสัยลูกค้าน้องเบิร์ดเจ้าหน่อนี่ละมั้ง <laughs> น้องเบิร์ดเจ้าหน่อนี่ละมั้ง
ไปถ้าบุโดนเป็น
<laughs> นี่อยู่นี่ตรงนี้เก็บไว้ละ น้องเบิร์ดเจ้าหน่อนี่ละมั้งเนี่ย <laughs> ตัวนี้มีอนาคตครับสามหน่อมาแล้วนะครับ สามหน่อแล้วฮะ หนักไหมครับหนักไหมครับ ต้องทำอะไรรัดไหมนี่ ต้องใช้ไม้รัดไหมครับ เราได้มาแล้วนะคะ มีสามหน่อนะครับท่านลูกค้าสามหน่อเดี๋ยวเราจะตรงนั้น ไปชำอีกนะฮะเผื่อมันขึ้นมาอีก สงสัยต้นนี้จะมีอนาคตไปไกล <laughs> หลายหน่อเลย <laughs> ต้องใช้ มูลไส้เดือนนะฮะมูลไส้เดือน ครับการผสมก็จะมี ดินผสมปลูกของพืชเขียวสดเรานะครับในการสนับสนุนอยู่นะครับพืชเขียวสดของเรา นะครับแล้วก็มีทราย นะครับผสมไปนะครับในสูตรนี้นะครับให้กับ ต้นชำเล็กของเรานะครับ นะครับเดี๋ยวประมาณวิธีประมาณ EP นี้15 นาทีนะครับ15 นาที ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ EP ที่13นะครับเพื่อให้ติดตามชมการแยกหน่อของฟาร์มพืชเขียวสดของเรานะครับ เพื่อเป็น องค์ความรู้นะครับให้กับคนที่มีแดงอินโดนะครับซึ่งตอนนี้กำลังจะโด่งดังมากและโด่งดังมากมาแล้วนะครับ ฟาร์มเราก็ สาธิตให้เห็นนะครับจัดๆเลยนะครับในวันอาทิตย์ที่17 ตุลาคม 2564 นะครับฟาร์มพืชเขียวสดเรานะครับอยู่ที่ ตำบลลออำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับตั้งอยู่ที่ บ้านเลขที่8นะครับหมู่ที่7ตำบลลออำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับติดต่อได้นะครับก็เบอร์ 082-452-2459 082-452-2459 นะครับ ID Line ก็ PRO นะครับ25 PRO นะครับแล้วก็ Facebook ก็ณัฐธัญกรการค้า แล้วก็ YouTube นะครับ YouTube ก็ฟาร์มพืชเขียวสดจังหวัดพะเยาของเรานะครับ แยกหน่อเรียบร้อยนะครับเราจะได้หน่อมาอีก 2-3 หน่อนะครับอีกไม่กี่วันนี้ก็ออกมานะครับให้กับลูกค้าของเรานะครับตรงนี้นะครับขอให้ลูกค้าเรานะครับได้ติดตามชมนะครับ EP ต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าที่ให้การสนับสนุนฟาร์มพืชเขียวสดของเราขอบคุณครับ